สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราพามาที่สวนสุขภาพเฉลิมพระเกียรตินะคะ เราก็จะมาเดินชิวๆเดินเล่นๆนะคะ เดินออกกำลังกายกันค่ะ บางคนเขาก็กำลังวิ่งออกกำลังกายกันนะคะ เรามาช่วงเย็นๆนะคะ ทุกคนด้านนั้นก็จะเป็นรถไฟฟ้านะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศภายในสวนสุขภาพนะคะ เขาก็จะเป็นสวนสาธารณะภายในตัวเมืองนะคะ ในกรุงเทพมหานครนะคะ ทุกคนให้เราได้มาวิ่งออกกำลังกายเดินออกกำลังกายนะคะ ก็มานั่งพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ก็เป็นมุมพักผ่อนก็ได้นะคะ นี่นะคะ บรรยากาศของเขาเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูบรรยากาศค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ทุกคนสำหรับใครที่อยากมาวิ่งออกกำลังกายนะคะ เพื่อสุขภาพนะคะ บรรยากาศของเขาดีมากๆเลยค่ะ ทุกคนก็มานั่งพักผ่อนหย่อนใจได้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูบรรยากาศนะคะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงตอนเย็นนะคะ ทุกคน บรรยากาศของเขาก็สวยจริง ๆ ค่ะ เราก็มาถ่ายให้ดูบริเวณน้ำพุนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ดูคลิปแล้วสนใจอยากมาออกกำลังกายก็มาได้นะคะ